ว่าจั่งใดลูกค้า มาซื้อเด้อลูกค้าเด้อ เปิดร้านแล้วเด้อนี่ มาซื้อไปพร้อมลุ้นเลขไปนำ สบายดีท่านผู้ชม <coughs> แล้ววัดเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดให้ จักสิแล้ววัดตอนใดแหละ จบ คือสิส่ำนั้นแหละ ขนาดอุปกรณ์ก็ยังไปโคนไปเบิดแหละ <coughs> ซื้อหอยมาซะเกาะ
เมียปันเอามาฝาก
เราไปงมซะนี่
มาแล้ว
อือ ลูกหอย
เรายันใส่เป็นอุปกรณ์ครับบ่
อือ
ขนไปหมดเลย
อือ แดดร้อนเดะ แดดบัดนี้เป็นตาฝนสิตก ฝนคือสิตกมาแรง หาลายกินก่อนเด้อบาดนี้
ปลาไม่งาม
สามโตบ่นี่
ไป
บ่เฮ็ดสามโตบ่
หมดเลย
สิเฮ็ดแนวใดซะอันนี้น่ะ ทอดเอาเนาะ ลูกค้าแนม เออ มื้อหน้าซะก่อนจั่งสิแวะเขาเจ้าว่า มาถอน ฟ้าวกินฟ้าวลุ้นเลขพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
ฟ้าวรวย ฉลองก่อนถูกเลขนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้ซ้อนะฮะ
มาเด้อสั่งเอ้ยสั่งลงมานี่มา อันนางลูกหลานแม่เอาหาย ใจกรรมดีๆดำแล้วกูยังมันหัวถิ่มลงหมอนะเฮ้ย
เฮ้ย อืม อืม
อันนางลูกหลานนางนางอีแมวหาย
อืม กูดูทรงแล้ว
กูทรงในดำบอกว่ากูจะไม่ได้สีแตกหรอกวันนี้
กูดูทรงแล้วนะ
เบิ่งกลางแล้วพี่น้องโอ้ยสบายดีพี่น้อง
ไม่ได้สีดอกนะเว้ย
เบิ่งช่องบ่ช่องสิได้สีดอก
กูดูทรงแล้วนะ
เนี่ยแขกกินยังน่ะใจเอ้ย
เขากินจำปูจำปลา
สบายดีครับสม
มาเด้อพี่น้องเด้อฉลองก่อนหวยออกจ้า
อยู่ดีๆ มันสินั่งมองได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ
เอานะ จะมาเอาจะมาไปเถาตอนนั้น
เอาซูก็มีแต่ขี้ดิน เนี่ยอะไรนะ
อย่าตื่นตื่นค่ะ อีนี้ อย่ามุนเข้ามา
อีสายังยังฝันอยู่ ดีกินเฮ้ย ถ้าใครมันกำลังฝัน ก็มันสิลุกมาป่วน
เข้ามา
มาเด้อเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
ดำ
ไปเอาน้ำแข็งไอ้วอนมาขายไปก่อนแล้วจะเปิดคิดโรงงาน
อืม
น้ำแข็งนั่นแหละบอกให้ แสบท่ามัน เบอร์กระแลมก็ยังว่าที่เอากระแลมมาลงนี่
เอาลงละลายสินะลงละลาย
มึงตัวเดียวหรือบ่ได้ตักเอาบ่
มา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 สั่งสั่งลี่
ไก่เห็นมั้ยไก่ เฮ็ดเด้อ
เออทำมันแล้วมาถั่วแจวนะ
ไอ้นี่มานี่
ไปแจวเด้นั่นนะ
โอ้ยกินก่อนก็เบิดก่อนเด้อ
จะกินตำรางจะกินตำรางบ่เบิดดอก
คุณจานอยู่เทิงหน่อยสิ
เอาแม่เอาใหายลูกแม่เอาใหาย
อันนี้ตัวอาจารย์จะ
แม่เอาใหาย
อ๋อ
นี่แม่เอาใหายนี่
อย่าเกินต้านลายกันน้อย
ขนาดแค่ไปแค่ซองมือเลยพี่น้องแต่มันยังสำนี่ไปอาทิตย์หนึ่งนะ ไหวคอยดำไปจกบ่อยากถึงอีก โอ้โอ้
ไปใจลูก นั่งลงนั่งลงนั่งลง
มาหาเจ้า
นั่งลง
นั่งลงเสียเอาให้ดอก
อืมแซ่บว่ะ
โอ้ย แม่นพ่อกูดอกว่าเฮ้ย
บ่มีวุ้นเส้น
บอกกิน
สิป้อนก็บ่กินภาษาถิ่น โอ้ยซ้ำหนา
เราไปซื้อน้ำแข็งเราซื้อน้ำแข็ง
มาพี่มาพี่มันแดดนะ
มามา โอ้ยงูใหญ่ทีเดียวเห็นกระคักป่ะนี่
แดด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  พักเลยเอาคืนพักนะเลยมันสุกแล้วคอยสิลง
เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็ง
โดนมันทันชุก
สุกแล้ว
เอาปลาก่อนนี่คือว่าขาวๆอยู่แล้วก็เปื่อยมาเลยนี่
เอาจอมตักเอา
ไปอื่นผมบ่กินนะบ่เทนเลยกินผักอันนี้
โอ้
มันเสะเลย
พักกระตักขึ้น
อืม
เออ
เอาประดามาลงเลยไปทำอีกเอา
โอ้ยน้ำจิ้มผักกันเลยว่ะ
เผ็ดคักเลย
อู้จิแม่นแซ่บเด้แก้มน้ำกระท่อมมันแม่สร้าง ได้น้ำต้มขวดหนึ่งไปแล้วผมมาให้กินหมดปลาน้ำบ่
ไป เอาเหล่ามาเกลือมันดีนะ
ล้มใช่นี่ได้เฮ้ย
เสียดายมือบ้างเลย
กูอยาก
โอ้ยสู
กับไก่ลง
ไปหาหมอ
เขาจะกินบ่
เอาตัวนี้ไปกินกับไอ้เติ้ล
เฮ้ยมันจะฮอดเจ็ดวีแล้ว ห้า
เอาเนี่ยป้า
หก เจ็ดเออ คนละแปด
โอ้ดีดีไม่ไอ้เลยลูก เออเออหมอเออเออหมอ
อืม
หนึ่งปลานิ่นเนาะ
เออหมอ
ปลานิ่นนึ่งมะนาวราดพริกราด
เอาหกลงเฮ้ย
เอา
อีเอื่อยได้นี่เฮ้ยโอ้ย
โอ้มาติดแต่ห้องกู
น้ำดีก่อน
บอกมันเอาบนพอบนแม่มาคุมกันแล้วบ่ได้ปิดแต่ยังเลย
เป็นยัง
โหมก็คือมีน้ำบะ
ผมแก่ค่ะ เออ
ลวกลวกปลามาให้เขาทำเลยนะ
ใส่ถ้วยตรงนี้วะ
ระวังกลางมันเด้อ
นั่งลงในหัวหน้าไก่เอ้ย
เอาลวกไปหายลวกไปหายที่ที่โต้นแจวแล้วด้วยนี่
หัวหน้าไก่
นี่นี่ลูกนี่นี่นี่
นั่งในหัวหน้าไก่เอ้ย
อืม
มือหลวแม่ถึง
สองตอน หมด
ปลา
เนี่ยแต่มันบุกิน
บ่เฮิงดอก
เฮ็ดเป็นแต่เสพได้
ฝนสิตกนะเฮ้ย
อืม
พอดีนะให้ดินเองแจดเนี่ย
ลงไปอันเดียวลงไปทางหัวนาคือไผ่ไหวป่า
อืม
ผมหอม
ที่เหม็นควันไผ่คือควันยังไงเดียวนี่
อืม
จากจากคืออยู่คือควันไผ่อยู่เลย
อืม
มันยามเลี้ยง
ดีใจเลย
แก้วหวยน่ะ
มันก็จูดดอนเท่านั้นภาษา
จ้ะนี่แหละในแดดในแล้วก็จูดเองลงไปดับนะ
อืม ไปล่มค่ากองไฟซะเด้อ
ทั้งดับทั้งป่วยทั้งด่าสารพัดดับอีกสิ
เปิดไปอีก
หมดป่วยของมันจูดเนี่ย
มึงมาจูนะพ่อหาแม่มึงบ่อีก
มาเผาผัวเผาแม่บ่แดดก็ได้
เรามีเงินซื้อลูก
มาเผาสะเทียงกูนี่วะ
อืม
อ้อมขางอ้อมแอวเฮ้ยกูจูดนั่นก็ได้ก็โพด
ทั้งเนื้อทั้งใต้
เออ แต่ดอนว่างน้ำฉางขึ้นมาทางใต้ก็ได้ อันนั่งลูกหลานแม่เอาหายนั่งลูก โอ้ย ไปผูกใจถวยเจวนี่ มันก็จะเขาหูเขาตาแล้วลูกเอ้ย
หรือบ่ซื้อทำนี่อะซาก็มี เฮ้ย ยังแรงกันไปเทิง
ต้มน้ำกระท่อม แล้วเขาบ่ให้ซื้อเนาะเขาผิดใจเขาบ่ได้มาเหตุงาน เขาบ่พอใจเข้าใจบอก
อย่างลูก
อันนี้นี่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 โอ้
เขาก็มาสู่กันเลยว่ะอืมนี่แท้มาไปกรุงเทพ
อืม ตายนะอะไร
เขามาสู่เลยอ้าวคือไปกรุงเทพคือมาไหวแท้
อืม
เบาเบา
มันคือบทแห้งจะเอาไปมัน
จากมันเอา
บกปดเลยเนาะ
เดี๋ยวซื้อมาว่าเฮ้ยโตโตนยังไหนลงไปนะหมอ
โตนพักเลย
มันบ่ออกบ่แอกเลย
เองบ่โตนได้บ่ปุ่มนะ
สัปดาห์ลงมาให้ซองไปลูกกับบ๊อบ บอกให้เอาอันเบอร์กระแลมโทรกระแลมมาลงไว้
ว่า
นี่รู้บ่
อืมอืมมันเหาะแน่
บอกมาลงไว้พอเลยเสียบตู้นะเดี๋ยวก็จะเอาน้ำแข็งมาลง
จะเอามาจิ้มได้ตัวกินบ่ได้ได้แดงปะเนี่ย
บอกเลยมันก็กิน เพราะว่ามันเหาะแน่
ตัดพวงใหม่ลูกแม่คุณนะ
จงใส่เลยเดียว
ซุ่มนั่นนะซุ่มนี่
ไก่นอนอีแม่อาหิมาได้กินเบิดปลาได้อีแม่
เดี๋ยวพวกอะไรผมมีรถไว้พักผ่อนนอน
นั่นนะ
ผักคอมาใส่อีก
ปล่อยพักผ่อนแล้ว
เลขเสือออกกูแห้ง
เขาขายอยู่สิ
โอ้ย
อย่าเฮ็ด
เฮ็ดก็ไม่ง่ายได้ลูกว่าว่าเขาคาอยู่สิอีแม่
บ่แล้วพอเอโทรมาบอกแต่เช้าว่าบ่ได้ขายเด้อมันนี่มันอ่านไลน์
ว่าชีวิตจะเล่าค่าย
บ่มีกับบริการแม่ใบพระแม่ใบว่าสิซื้ออยู่บ่มันก็ได้เสร็จบ่ครับอ่ะ เสร็จแล้วช่อยเหมาะไปเขาบ่ขายซะจะบ่ได้
นั่งขีดอีแลนนั่งเยิน เมียเจ้าเมย์ได้
เอื้อยเอื้อย
บอกออกคลิป
ยังมาทางไหนลูกมันมอง
เขาบ่ได้อ่านบ่อัน
พี่น้องอีแม่แล้วว่าแล้วหากระตื่นจะนอน
อีเช้าว่าสิว่าสินอนพักผ่อนว่าบ่มีรถแล้วรถ อี ดี เอ็น ออกเมื่อหน้า
ไม่อยากเสื้อมาอีแม่พักผ่อน
ฮะ
ไม่อยากเสื้อปะนะ
มันบ่มีทางไปเด้อมันขอสิว่าพักผ่อนนะ ว่าแล้วมันนี่มันบ่มีทางไปเลย
เบิ่งสิไปเอาบ่วงนี่ เอาบ่วงก่อน
อืมเอาบ่วงมา อันนี้บ่
เฮ้ยเอ็ง
อีแม่อยาบ่วงตากนะแม่เอายองนะตากเด้อ
โอ้ยเอานี่แหละ
ไก่ เอาน้ำปลามาให้งานเนี่ย
อืม
จ้างแจมอย่างเป็นไง
น้ำปลาเด้อ ถ้ามาได้กินน้ำกูเลยมันทำไมชื่อชื่อชื่อใช่
อาบอกให้ถูกจานปลานี่เขา อย่าล้างอย่าล้างจานจองเออ
แล้วบัดนี้เบิ่งเสร็จไปก่อน
มา เข้ามา
เสร็จป้าเข้าเหรอซอยหม้อบ่เห็นตอบมาแล้วเออ
เขาเลยบ่ได้ตอบยังเลยติแม่
อืมเขาบ่ตอบเลยก็เลย
น่าจะแม่สิบ่ได้เงิน
โดย เขาก็เอ้ยอีหยังลูก
แล้วตีแม่นะ
อีหยังลูกล่ะ
อ้าว ตะเกียบหมดแล้วตกตกคืนมาแล้ว
ตัวประตูนะ
เออประมาณแม่สร้างนะ
สร้างเข้ามาเด้อสร้างมากินซะก่อน
แม่ส่งผมได้แหละ ไปตัดผมเลยนะ
พอแอนเจ้า
เออมันก็ตัดผมงามอยู่จ้ะ
ตัดแล้วก็ตัดแล้วก็บ่ได้อาบน้ำเลยเลยตัดแล้วก็ไปปักเช้ามาจะได้อาบ
ตัดผมนำบ่ได้งามดอกแม่เฮางามแต่เก่า
โดย
บ่ควรมันตั้ง
บ่เป็นน้ำทรง
บ่
มันเป็นน้ำแม่งามเองบ่จะเป็นน้ำทรงผมพี่น้อง
แม่น
อย่าว่าอีแม่บ่เชื่อเขาอันกูจะไปตัดน้ำนั่นว่าพืช
โดย
อีแม่ผุ่นงามเอง
วะ ฮะลงใหญ่ด้วยค่ะ
มันได้ความงามก็ไม่ใหญ่นะลูก
โดยแล้วบ่ได้มันใหญ่งามลูกหล่ะ
อืม
ไก่
ตื่นได้บ่ได้
ลูกหลานเป็นบ่เบิ่ง
ไก่ตอนนั้นมันไม่เท่าที่ไหน
แล่นอย่างเดียว
เนี่ยที่ไหน
เออมันอยากกินน้ำเฮ้ย อืมจบ
มันเห็นน้ำแข็ง
เออแน่นอนบ่
อืม
หยุดได้กันเนาะกูเห็นก็เป็นวิงเป็นเวียนอยู่เดี๋ยวนี้
แพงมาดูก่อนนะมาเป็นหนังของหมกเชยนี่
เอาเมียมาเป็น
กินนี่แม่กิน
มันหนักเป็นวัดแล้ว
เมียไม่สั่งเข้ามาเนี่ย
เอ็งจังบ่อยากให้มันกินยังน่ะ
อ้าว
จังว่าเอ็งนี่จะพามันกายนะ
สิบาทแล้วนะสะบัดไก่น้อย
เอาปลาต้มเลย
เอ็งอยาก
มึงดูมันโยนผักลงไปนะเฮ้ย
เอ็งอยากเข้ามาจุดจุดมันมันเป็นเอ็งนี่นะเฮ้ยมันกายก่อน
พี่น้องป่องปลาย
มันเป็นวัด
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้อง
มากินซะก่อนนะสร้าง